อ่าแล้วครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขุทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับเราอีกแล้วช่อง Dekgapok Channel ครับผม วันนี้ก็ มาเลยครับ อาหารแลงอีกแล้ว เป็นไงทรงผมมาไหมเท่ว่า หาไม่ไรสาระ ครับแล้วก็นี่ละ นี่กำลังดังไฟอยู่ครับพี่น้อง ดังไฟครับ อาจจะย่างเนื้อกับย่าง ใส่ครับนี่ก็อยู่กับ เซบาสครับผม นี่ครับอุปกรณ์เนาะ เตรียมไว้แล้วผัก เนื้ออันนี้ใส่ครับ อันนี้เครื่องปรุงนี่ อันนี้เนื้อครับทำสั้นเป็นคออันนี้ก็ได้เห็นยังครับเนี่ย
ลวกไส้จักหน่อยครับ
ต้มน้ำลวกใส่ครับอืม ห่อนว่าพี่น้องมาเบิ้งมาเฮ้ยเย็นไปน้ำ แข็งงันคอโลกเลยว่ะ ท่านได้เสียบปลั๊ก ครับกับผมก็มีหน้าที่นี่นะครับคนดังครับ ดังไฟคือเก่า มา มารอชมเลยพี่น้องว่า จะเป็นยังไงครับก็ตอนนี้สมาชิกมีอยู่สองคนพี่น้อง <coughs> มีอยู่สองคน งานหลังเก่านี่แหละ เราสวัสดีแล้ว เสียบ้านเขาอีกแล้วเนี่ย มาเบิ่ง คลิปนี้เขาอยู่บ่มีอย่างไรครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับตะไคร้ด้วยนะครับ ยอดวิวกำลังขึ้น ช่วงนี้ กำลังกลับได้กลับมาเฮ็ดครับ จากบ่มีเวลาห่างหายไปโดนไปนาน นะครับ มีผักเห็ดแก้ว นะครับมีไส้บัดห่อด้วยครับแก้วนะ บักนาวนี่โอ้ยเบิ่งพี่น้อง ที่ฮอดบ้านเท่าไหร่ เบิ่ง แม่ค้ายังกล้าขายอยู่จังซี่ ผมผมแจกฟรีแล้ว นาวเถอะ เจอกันขั้นตอนครับ ซอยผัก ครับรถกับผ่านไปผ่านมาเออขอไปได้เสียงรบกวนนะครับพี่น้อง เอาละ ไหนครับอืม
พอจ้ะ
อีกได้จังหน่อยพอละพอละอืม จันเตยเลี้ยนอยู่พะนะโอ้ยจันเตยเขา
เสียระบบอีหลี
จันเตยสเต็กฟาลันนะเมนู โอ้เรากูกินไข่หำหมูแล้ว เอาคำเสียด้วยกู <laughs> มามาเลยนะสเต็กฟาลันมาเลยนะเอาหมาก้างดีเลยนะ
สเต็กฟารันครับผม
ฮะ
สเต็กฟารันครับ
สเต็กฟาลัน
โคตรแท้เลยครับของแท้ครับ
สเต็กฟาลันเด้อเรามีตั้งแต่ย่างบ่
ย่างครับผม
ย่าง เอาหนาวแล้วอากาศหนาวหนาวตอนน่ะ โอ้โหกัดคำแบบไงดิ
ถ้าได้แบบปีที่แล้วป่าวะ
เออนี่ละช่วงนี้ละ สเต็กฟาลันนะ
เฮ้ยช่วงอะไรวะช่วงต้นปีป่าวะ
เพราะว่าแมนต้นปี หึ ต้นเนี่ยต้นปีน่ะช่วงต้นปีแมน ตอนมาทัดกำลังสิอันนี้พอดี
สเต็กฟารันก็เอ้ยเว้นปีที่แล้วก็อีดอนพูดหรอวะ
เออปีที่แล้วโดนนั่นอายุหอดปีเนาะ
อืม
ช่วงต้นปีแมน
อืม
ช่วงแรกๆเลย อยาก เอาไข่ใส่เด้อพี่น้อง
เอาพี่ก็มากิน
ยังก็กินจะซื้อรายการ ครับอันนี้ก็อันนี้ก็สิเป็น สันคอกับสามสันครับ คิดอยากนะอันนี้ก็ข้าวเหนียวเลย เป็นปั้นข้าวเหนียวกินฮอดบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย ไก่ อันนี้กำลังอย่างครับ ตำกระเทียม
ทำกระเทียม มักเสร็จ
ตำกระเทียมมากัน เนี่ยครับกับใส่ หมูย่างอย่างเงี้ยเลยโอ้เปิดไฟก่อนเนาะ เปิดไฟก่อนนะไฟบนท่าน กำลังครับกำลัง ชาติหน้าผมจะไปได้กินด้วย โอ้ ทานซื้อมาไม่เพียง แถวบ้านผมเนี่ยนะ กระสอบบักง่ายร้อยนึง อันนี้หกสิบอ่ะคิดเบิ้ง ที่บ้านนี่ อัด ดังไฟอันเผาท่านขายกัวเขาก็รวยเลย กันมีเพียงไป ครับ
บอกมาจากท่านใครเลย
อืม
ขอทางไหนด้วยแล้วแบบ
ใช่ไหมเผาท่านขายกับรวยไหมสอบน้อยๆแล้ว ห้าสิบห้าหกสิบเนี่ย โอ้ อยู่บ้านในประมาณหาสอบอะถ้าเทียบกัน ครับเกิดเกิด เตาครับ ย่างเป็นเตาครับ
งูไหลอยู่ รู้
กูหลายอยู่เลย
เฮ้ยระยะไม่เคยกิน
ครับ ไว้จะค้างกันให้มัน
กับแก้มเรื่อย
มันทานกันจัดการยังไง อืม นี่ซิมกับแกมซื้อ
พอละทำอีกอ่ะ ลวกเพราะมันสุกข้างในไหมจ๊ะ
อืม
เวลาเขาย่างมันจะสุกไงนะ
แม่นแม่นแม่น
เพราะมันข้างนอกใส่เลย
ต้องสุกครับก็ต้องสุกครับ
นี่
อืม
อึ๊ะโอ้บ่ฮ้อนปานใดเดี๋ยวเอามือจมมือ
โอ้คุยอย่าว่า อืมว่าอหย่างอะ <laughs> กระทะนรกด้วยนะ ต่อไปเป็นอย่างพี่น้องอัด ใส่ย้ายมั้ย
เห็ดมันเป็นตอนพอ
จบ
พอย่างเลยจ้ะ
ไว้ห้องซอยไปเลย อืม คิดเบิ้ง เพราะเขามีเพราะเขา ขนาดซอยเนี่ยยังซ้ำนี่แล้วพี่น้องเอ้ย แล้วเอวซอยที่ซ้ำไหน
อื้อมีดมีดให้หยังนี่
มีเพราะเขามีเพราะเขาเด็กแปลงมั้งวะ เด็กแปลด้วยนะ เขาต้องไม่เรียกไหม ไม่ค่าว่าโอ้โห คมร้อยเปอร์เซ็นต์มันเอากระดาษมาปาดให้กูเบิ่งนะจวดจวดจวดนะ ใส่ได้เจียวเท่านั้นแล้วเว้ย
ปาดได้ทีเดียว
ไม่ มือต่อมานี่แล้วรวดไหม ครับนี่แล้วก็ซอยเนี่ยไปครับ
อู้มีดเลย ตอนพอย่าง ม่วนเขาใส่
โอ้
เต็มคำ
ใหญ่ไม่เป็นตาเสียปัญญาพี่น้อง นะ
ตอนพอย่าง
อืมพอต้องเอาหน่อยครับก็มาซอยกินดีกว่า
แล้ว แก้วพี่น้องแก้ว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  อึ๊ะอึ๊ะอึ๊ะ
หนาวแบบนี้พี่น้องเอาเด้อทำตาม ย่างใส่ เสียบๆเนาะแก้วขมๆแก้วบ่ขมก็ได้ เขาเผ็ดๆจักหน่อย กินแบบเสียบดากไหมโอ้เสียบครับ มีดบ่เข้าปะวะ
เขาอยู่ แต่ว่าปาดแต่พังพื้นเพราะว่าเขา
โอ้สุดยอดเลยว่ะ ครับอันนี้ก็ตำไว้ กระเทียม รากผักชี สูตรมักนี่เรียกว่าเซบาดว่าที่เด็ด ที่เด็ดครับสูตรนี้ ไปมันเป็นทานมาเนี่ยน้อง เอออันไหนละ ได้กินด้วยได้กินด้วย
รีวิวสิแล้ว
นี่ครับเป็นสันคอกับตามสั้น
หรือทำ
โอ้
เด้ง
ที่เด็ด
ๆโอ้
เออ
ตามสไตล์คนเหงา
อืมเดี๋ยว ครับครับเดี๋ยวห้องจะไป ห้องจะไปกันบักเตยเลยพี่น้องไป หายเรียนโดนเนี่ย อาจารย์เนี่ย สอนเลยเวลาว่ะ เต้ย โอ้โหครับพี่น้องพุ่นนะ
ใช่
โอ้อาจารย์สอนเลยเวลา อาจารย์สอนเลยเวลาว่ะนี่แหละ เป็นไงพี่น้องอาจารย์เต้
สบายดีครับสบายดี
มาเด้อมาเด้อกำลังย่างเนี่ย
ผู้ใดผู้ใด
อืม
ผู้ใด
มาอาด สองคนเนี่ยเหรอกู นี่นี่ครับอาจารย์เต้ เรียนอยู่พะนะ
เจอกันตามไป
หาบ่ายเจอกันไปนะมีอาจารย์เต้ อาจารย์สอนเลยเวลาว่ะ สิว่าก็ไม่ได้บอกว่า ครับอืม
โอ้กำลังอุ่นๆเลย
อืม โอ้ ใครเนี่ยอยู่ ครับก็ ต่อไปเป็นการย่างนะไปเลยใส่กันครับ อืมมาได้พี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับ อาจารย์เตยจะเรียนเสียดย้ำในบุอาจารย์เตยว่า นั่งจมอยู่ น้ำในสีปล่อยเนาะอาจารย์เตยว่า
จางซอเลดนะ
อาจารย์สอนเรียนด้วย โอ้ยอาจารย์เลยเวลาว่ะ
ตายตายตาย เหงาสองคนเนี่ยตลอด
อืมอีกแล้วไม่นั่นกับซื้อมาเบิด ห้าร้อย กินอยู่สองคนซื้อเพื่อมั่ว บ่เป็นหยัง ใส่ผมยาวสองเมตรอยู่แล้วแหละ ใส่ยาวสองเมตรครับ กินไงก็บ่ยิ้มเลยครับ อ่ะไปเอาอย่างนี้ละ สเต็กฟาลันอาจารย์เต๋อันนี้เลยเมนู ย่างใส่อรหันต์ ไปอย่าหาแนวแบบเลยแบบกูเนาะ โอ้น้องเอ้ย
อย่างเสียมา
ยังใส่มา ใส่สวรรค์เนี่ยคุณ ครับระวังรอครับ เซฟ
เฮ็ดเกียวเฮ็ดเกียว
เซฟอาเทศยังครับ
เฮ็ดเกียวต่อครับเฮ็ดเกียวต่อ
แก้วครับผมเขาไม่เสียเวลาถิ่มนะ ครับ ก็เป็นการหั่นสักครับสาธิตหั่นผักครับอ่าครับเขาต้องวางมุมจากองศาเนี่ย
สี่สิบห้าองศา
ต้องวางมีดสี่ห้าองศาเลยละไปครับซอยไปเลย บับบับมาเลยขนาดซอยมีดยังซ้ำนี่แล้วเอลสี่ซอยซ้ำไหนพี่น้อง
เบื่อเบื่อเดี๋ยว เดี๋ยวก็หาจีเลย
เดี๋ยวอ่ะจีเอาเพิ่งเอาโซ่เพิ่งมี เออเฮ้ยอันนี้ซอยผักครับผม ครับซอยผักยังซ้ำนี่เหรอ ตัวนะ
โอ้ดังดังกึดกึดกึด
เอ้ย ซอยผัก
เอาถ้วยครับถ้วยไป เลยใช่ไหม สั่นสั่นสั่น สั่น
ส่วนดูข้างในบ่ มีบ่อัน
สุดสุดท้องกูยืดสุดไปเลย
เออว่ะไปเขาลองไปซื้อเลยกัน ครับพี่น้องเอาไปเบิ่งไปเบิ่งกัน เดี๋ยวไปเบิ่งพี่ก่อน
สุดน้ำตรงน้ำตาลกับนี้ว่ากัน
ว่าเจ็บถิ่มมาดอกกูว่าเนี่ย ไม่ได้มาโดนอะไร
จะตายปูมันเก็บมันเก็บอย่างมันบ่เบิ่งอยู่แล้วหมอนี่
น้ำปลาบ่มีเลยเหรอ
มีอยู่จัง ไม่ใช่แต่ปลาจะโชว์พี่เนี่ย
เออ กูว่าอยู่
มาพริกน้ำปลาเท่านี้เลยจัง
อืม ไฟคือร้อนแรงยังไฟเยอะเลยวะ อืม หอมเลยวะ โอ้โห พริกไหม นี่เป็นโลอ่ะใส่เป็นโลอ่ะจังหวะเนี้ย
กินให้มันใส่ขาไปข้างหนึ่งเลย
เอาอีกแล้วมึงเรียนรอดชีวิตไว้ตอนสู่ต่อไปได้เพื่อน นะครับผม อืม บักนาวสิบ้านผมแจกฟรีแล้ว
มื่อนั้นมาจังลิ้นกูเป็นหยังวะ กินพริกบ่บ่เผ็ดว่ะ
เป็นไง เดี๋ยว
เออ
แต่เลียนั่นเค็ม
เมี่ยน
โน้ตายแล้ว
รับรสเค็มแต่บ่รับรสเผ็ดว่ะ
อ๋อ
แบบใดน้อนี่
เรียนอย่างเดียว
ก่อนกิ ก่อนเกียร์
เออโอ้จำเกียนี่เอง นับตลอดเค็มพอนะ มันเค็มหลายจนซ่าแล้วพอนะ ตายแล้ว กัดบอกพริกว่าเผ็ดเนาะเคยเห็นมั้ย
มันไตหัวแล้ววะ
<laughs> ครับนี่วิธีเฮ็ดแจ่วครับ ไปไปเอาแล้วเอาแล้ว ครับเอาแล้วแตกปักปักแล้วใส่ผม ใส่สวรรค์เนี่ย เออ ลองเบิ้ง อืม สุดยอดดี อืม เพื่อนรักเราไงเพื่อน อืมฉันยังจำไม่ได้เลยเพื่อนรักเราไง
หักเหลี่ยมหด
อืมแต่มันมันเขากองกู เออมันก็ยีจัง
รวยแพงหมูแพงหมู
อืมอืมกูว่าเขาคงไปได้ละ
รวยแพงหมู
เนี่ยเนาะ
เออ เฮ้ย ไปลูกจัน
บลุกบลุกบลุก โอ้โหบลุกพอนะ
บ่เหลือ
เดี๋ยวจะสิใหม่เว้ย เดี๋ยวจะสิใหม่เตาอะ อืม เออแตกอะ อืม แข็งแรงเลยครับพี่น้องไฟอะ กินหอดทานอยู่บ้านเด้อ มันบ่ดังมันบ่ติด กูลืมคิดว่าจัง มันก็อยู่กูไว้โพด โอ้โห จันเตยว่าจมเราจมอีกว่านะย้ำไปสิป้อยจันเตยว่า
จานตอนเกินไปแล้ว
สองนิ้วไหมสองนิ้วไหม
ห้าขวบ
นี่ เตะมั้งกันเตะ เอามา เราไปสอบเตามั้งกันไหม มา
สอนอยู่นั่นแหละให้มันให้มันสอนอยู่นั่นแหละ
อ่ะ
ให้มันสอนอยู่นั่นแหละ
อืม จานท่านอย่างนี้เดียว
จะไม่ไปนะ
มันไปอีก
มันสอนอยู่ไหนแล้ว
อยากก็เอาไหมรู้
ให้มันสอนอยู่นั่นแหละแบบ
สอนนะดิ
มีสอน
โอ้ มึงไปนักเลยไปนักเลย
นั่นปล่อยกระดอก
โอ้ นั่งนั่งรอสองทุ่มดิ
อะไรจ้ะ
เดี๋ยวนวดสองทุ่มอาจารย์เดี๋ยวดิ มาปานนี้ท่านได้ไปอยู่ไหม
มึงเดี๋ยวมึงมึงมึงจะได้กินเขาเลย
อืม โอ้ท่านได้กินดิ
เปิดได้ก่อนยังว่ากูหิวเขา
หิวเขาดิแบบนี้ละ
เดี๋ยวหาเลยจ้ะ
อืม อืม
ต้องให้ไหนต้อง
ต้องไปกิน ชาบูแม่นบ่คือว่าไปกินชาบูหมู มันวางสั้นเลย ครับนี่กะโอ้แก้วมันเรียบร้อยจานเตะมาชิม
อืมแดงแดง
ชิมชิมมาจานเนาะ
แดงแดงจริง
ชิมมาเขาเตะอันนี้จานเตะครับเออ
คุณโพดเดี๋ยวเดี๋ยวไหม
จานเตะ
ชิมาชิมาชิมา
เอาชิมมาเนาะ เอาชิมมา
มึงนี่สดมาเลย
เอาจะพึ่ง
แตะ
ชิมครับเอาเป็นไงฝีมือฝีมือ
มึงตายพวกไหนประกาศ ตายตายตาย
ชิมชิมเอา ฝีมือมัน เอาอี เป็นไง ขาด
เค็ม
ขาด
เข้มเหรอ
เค็มอืม นี่
มีแต่น้ำปลาแบบ
ชิมเลย นี่ดีบาด ไม่งั้นบ่เรียนหรอกน้อยดี
มันไม่มีน้ำตาลนี่แหละน้ำตาลก็คือโดนเลย
น้ำตาลของทุเรศเนาะ
เนี่ย
เกียร์ลงมันละ
อ๋อชิม มีจานเตยครับ จานเตยเอาสเต็กฝรั่งเนาะ โอ้ ไอเสียบัต ไปเฮา
ปีกยังเหรอ
จังไดขาดเครื่องดื่มมาจานเตยจังไดเฮา
สิยากเลยเครื่องดื่ม
เฮ้ยอหย่างวะ
จัก
ทีมมันแย่งโคกันนะ มีแก้วครับ เอาใส่อีกบ่ครับ เนี่ยโอเคบ่ไม่แล้วบ่ โอ้เรือใช่ไหม แต่เสียบไม่เยอะเปิดแก๊สได้ไหม
ใส่หมดเลย
ติด มีแฟลชป่ะ
เออ สุดยอดใช่ไหม แต่ดำแต่ดำรีวนฟูแต่ตึมใช่ไหม อาเชียนกูได้เลย
คนลง
เอ๊ะพี่น้องเลยแม่เตรียมหน่อยห้อยเตรียมหน่อยใครเรื่องหน่อยระยะสุดท้ายเลยเนี่ย อืม
มาตัวไง ใครลึกอยู่
อืม
กูเห็นในติ๊กต็อกว่ะ
อืม
มันมันเดินทางไม่ขี่เสียงมากลายเป็นเสีย เสียแต่มาหวันมา
เอออืม ครับ
อือพี่น้อง
โอ้เป็นไง โอ้ ยอดดีว่ะ
อือ
เป็นไงเอาไว้นะจากคำ
เอาได้ปะ
บอกมาเป็นบอกไว้เอาเนี่ยนะ เอาเนี่ยจากคำนะ เป็นไงมือนี่
สุดยอด
โอ้ใจ
อะไรจะค้ำนี่ชิมชิมก่อนชิมก่อน
โอ้แต่คำคือชิ้นเอาเสร็จนะ
ลงเอาไป
ฮะ
ลงเอาไป
ลงอะไรวะ
เร็วแล้ว ได้ได้ได้อยู่
ไอ้นี่ อ่านะครับผม
ฮะ สามร้อยป่ะ
นี่ครับโอ้สุกมาจากสุกอยู่หรอกเนาะ
หูสุก
เพราะว่า
ห้องหลวงแล้ว
เขาไปลวกมาสุกแล้ว
แม่นเขาไม่อย่างอีกนี่
อ่ะ เอาเว้ย
มาจานนี้จานนี้
เตะ เอาเอาเอากินแซ่บๆพี่น้องมั้ง
อืมคำผมเลย
กินกินแซ่บๆพี่น้องมั้งเอา
วัน
เอาเอาเอา อืม โอเค มึงกับว่าเป่ากันนะเพื่อนมึงกับว่าบดเนาะ
อืม เดี๋ยวของเสียบ
เป็นไง
เพื่อ
โอ้ยกปูยกปูเว้ย นะคำเลยเด้อ เตะมาเตะ
ไปเสียงนี่ไป
อืม
เสียงนั่นมีอยู่ดิ
อืม
เป็นไง
เอาละครับพี่ น้อง
Make sense
พี่น้องพี่น้องบ้างเนาะ อืม อืมเนี่ย อืม เอา อืม เป็นไง
อืมเนาะ
เป็นไง
อยากเลย
อืม
ที่สุด
ที่สุดเลยมั้ย
อืม
อืมสุดยอดสุดยอด ครับพี่น้องมาเอาไม่ใช่อีกบ้างอ่ะ กว่า อืม ไม่ใช่
โอ้ได้ยัง
ฮะ
ใช่
คือทำนี่ก่อนนะ
อืมทำไปก่อนก็ได้
เอากินกัน
ทำไปห้องพอกินกินเขามาห้องก่อน
อืม กินก่อนโอ้
ไปที่เราเลยก็
ยอดแล้ว ในแก้วอาจารย์ แก้วว่าท่านจืดจัดบ่นี่วะ
เออ ปั้นเขาเนี่ย
อืม
เขามันเงยแท้
อ๋อโอ้เอาคำเอาคำคำทำตาดอนมั้ง อื
อืม
ม สุดยอด กินจนลืมอันนี้เลย <laughs> กินเล่นจนลืมทางโอ้ยกินจนลืมทางกลับบ้านนะพี่น้องเนี่ย แซ่บอ่ะ นะจะคำนะครับไปกัน ลองชมดู อืมกันไม่ต้องพลิกนี่ละ ขาวมึงเด้อขาว ไปเรียบร้อย อ่านะครับพี่น้องครับเขากับเสร็จที่เรียบร้อยแล้วย่างใส่เขา ครับจะจึงมาซิมให้เบิ้งนะครับฝีมือเซบัต อืม ครับพี่น้อง อื
อืม
ม
นี่แหละครับ
โอ้สุดยอด แซ่บจนลืมบ้านทั้งทีอ่ะ
จะว่าเลย
ครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับนะครับ เจอกัน อี พี ต่อไปอ๋อนี่เห็นยังกินอีก
แหว
อืม ที่เด็ดพี่น้อง กราบสวัสดีครับบ๊ายบายผมก็อยากกินข้าวกันไปปิดคลิป
มาเด้อกินข้าว